สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ คลิปนี้เรามาจะสรุปความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของวิชาที่มีฤทธิ์ต่างๆได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นพลังความเชื่อเนี่ยมีองค์ประกอบสำคัญประการหนึ่งในการสร้างความสำเร็จด้วยวิชาคือความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในอะไรบางอย่าง อย่างน้อยต้องเชื่อมั่นในสามสิ่งคือ หนึ่ง เชื่อมั่นในคุณครูบาอาจารย์ สอง เชื่อมั่นในอำนาจของตน และสาม เชื่อมั่นว่าผลต้องเกิดขึ้น พลังความเชื่อมั่นนี้จะดึงดูดพลังทั้งหมดให้รวมไปในทิศทางเดียวกัน จึงมีอานุภาพมาก ความเชื่อมั่นจะสมบูรณ์เมื่อสมาธิแก่กล้าดี เนื่องจากความเชื่อมีอานุภาพมากเช่นนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าศรัทธาเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง และวิธีบรรลุความสำเร็จหนึ่งในสี่วิธีของโยคีคือภักติโยคะได้แก่การบำเพ็ญโยคะให้สำเร็จได้ด้วยความภักดี หากอยากมีฤทธิ์อำนาจเราต้องหมั่นสร้างความดี ความเชื่อมั่นในทางที่ดีที่สำเร็จผลอันเลิศที่บริสุทธิ์ให้มาก หากคิดชั่วเราก็จะสำเร็จผลที่ชั่ว หากคิดดีเราก็จะสำเร็จผลที่ดีตามพลังความเชื่อ พลังสมาธิ และพลังครูบาอาจารย์ เมื่อมีความรู้ในความเป็นจริงแล้ว และสามารถใช้ประโยชน์จากความเป็นจริงนั้น นั่นคือวิชาเช่น วิชาแพทย์ วิชาการบริหาร วิชาการเงิน วิชาการอาหาร หรือแม้แต่วิทยาคม แต่ละวิชาจะว่าด้วยความจริงของปรากฏการณ์และกฎเกณฑ์ต่างๆ ทั้งวิธีที่จะนำหลักการเหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ หากรู้แต่เป็นความจริงแต่ไม่รู้วิธีนำมาสร้างประโยชน์ให้สำเร็จนั้น เป็นเพียงความรู้ยังไม่ใช่วิชา วิชาต้องหมายถึงการรู้ความจริงและสามารถใช้ประโยชน์จากความจริงที่รู้นั้นได้ด้วย ผู้ใดมีวิชาก็สามารถสร้างความสำเร็จได้ตามลักษณะวิชาที่ตนมี การสร้างประโยชน์ให้สำเร็จด้วยวิชาเรียกว่าวิชามายฤทธิ์ วิชาทั้งหลายที่มีอยู่ในระบบการศึกษาปัจจุบัน ชาวโลกเข้าใจกันดีอยู่แล้ว แต่วิชาที่ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษา เพราะวิทยาการปัจจุบันเข้าไม่ถึง ได้แก่พวกวิทยาคม วิทยาคมคือวิชาสร้างความสำเร็จด้วยอาคม อาคมคือรหัสแห่งความสัมพันธ์ในความมีอยู่ทั้งโลกวัตถุและโลกวิญญาณ กระนั้นอาคมอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะสร้างความสำเร็จยิ่งใหญ่ได้ ต้องอาศัยพลังอีกสามประการประกอบเสมอคือ พลังครูบาอาจารย์ พลังสมาธิ และพลังความเชื่อ โดยมีอาคมเป็นตัวเชื่อมผสานพลังทั้งสามให้เป็นหนึ่งเดียว พลังครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ในวิทยาคมมีหลายระดับ ระดับสูงสุดเรียกว่าพุทธาคม ครูบาอาจารย์ได้แก่ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้า และพระอริยสงฆ์ อาคมที่นิยมใช้กันเช่น ชินบัญชร ยอดพระกันไตรปิฎก อาการวตาสูตร รัตนสูตร อาตานาติยปริต โมรปริต อังคุริมานปริต คันธปริต กรณียเมตตาสูตร โพชฌงค์ ยันเกราะเพชร และมนต์ที่มีคำว่า นะโมพุทธายะทั้งหลาย พุทธาคมทั้งหมดเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์และความสัมพันธ์อันดีกับสรรพสิ่ง เป็นไปเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย ขจัดความชั่วร้าย เสริมสร้างและจรรโลงสิ่งดีงาม โดยไม่เบียดเบียน ระดับสูงเรียกว่าเวตามนต์หรือเรียกสั้นๆว่าเวทมนต์ เป็นบทสรรเสริญเทพพรหมและขอความรู้และความช่วยเหลือจากเทพพรหม ซึ่งบทสรรเสริญและบทสวดเหล่านี้ปรากฏอยู่มากในฤคเวทและสามเวท ซึ่งจะปรากฏผลเป็นความรู้ความเข้าใจกลไกสัมพันธภาพในสรรพสิ่งโดยละเอียด และจัดสรรสรรพสิ่งให้เกิดประโยชน์ได้ ทั้งในด้านสุขภาพ ชัยชนะและความสุข ระดับกลางเรียกว่าทิพยาคม ซึ่งเป็นอาคมเชื่อมสัมพันธ์กับเทวดาระดับต้นๆ ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ เช่น ทิพยาธร กินนร นาค พ่อปู่เจ้าที่เป็นต้น บทสวดมนต์เหล่านี้อาจแต่งขึ้นเองตามความเข้าใจของผู้สื่อและผู้รับได้ เช่น วิชาครูบังรับ วิชาเรียกจิต วิชาเมตตามหานิยม วิชาคงกระพัน ระดับล่างเรียกว่าเปตาคมหรือคุณไสย เป็นอาคมเชื่อมสัมพันธ์กับเหล่าเปรต ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจเช่น วิชากุมารทอง วิชาเสก ของเข้าท้อง วิชาเสือสมิง วิชาเสน่หยาแฝด วิชาเลี้ยงวิญญาณ วิชาปราบผีเป็นต้น พลังสมาธิ สมาธิเป็นบาทฐานที่สำคัญของอาคม อาคมทั้งหลายจะยังไม่เกิดผล ถ้าผู้ใช้ยังไม่มีสมาธิ เช่น วิชาสะเดาะกุญแจ เมื่อได้อาคมมาแล้ว สวดครั้งแรกจะยังไม่เกิดผล ต้องสวดแล้วสวดอีกจนจิตเป็นสมาธิได้ ก็จะได้ผลทันที เมื่อได้ผลแล้ว หากรักษาสมาธิไว้ได้ต่อเนื่อง ก็จะเกิดผลทุกครั้ง ดังนั้นคนที่ได้สมาธิอยู่แล้ว โดยไม่ได้เรียนอาคมมาก่อน ความคิดและคำพูดทั้งหลาย บนพื้นฐานของสมาธินั่นเองคืออาคม หากเราจะดูเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาคม และไปเทียบเคียงกับเดรัจฉานวิชา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าระบุไว้ในพระไตรปิฎก พระสูตรเรื่องมหาศีล จากพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง สุตตันตปิฎกทีฆนิกาย ดังมีความดังต่อไปนี้ ภิกษุเว้นจากการเลี้ยงชีพ โดยทางผิดด้วยติรัจฉานวิชา เช่นอย่างสมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังเลี้ยงชีพด้วยทางผิดด้วย ติรัจฉานวิชา เห็นปานนี้คือ ทายอวัยวะ ทายนิมิต ทายอุปาท ทำนายฝัน ทำนายลักษณะ ทำนายหนูกัดผ้า ทำพิธีบูชาไฟ ทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียน ทำพิธีซัดแกลบบูชาไฟ ทำพิธีซัดรำบูชาไฟ ทำพิธีซัดข้าวสารบูชาไฟ ทำพิธี เติมเนยบูชาไฟ ทำพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟ ทำพิธีเสกเป่าบูชาไฟ ทำพลีกรรมด้วยโลหิต เป็นหมอดูอวัยวะ ดูลักษณะที่บ้าน ดูลักษณะที่นา เป็นหมอดูปลุกเสก เป็นหมอผี เป็นหมอลงเลขยันต์ คุ้มกันบ้านเรือน เป็นหมองู เป็นหมอยาพิษ เป็นหมอแมลงป่อง เป็นหมอรักษาแผลงูกัด เป็นหมอทายเสียงนก เป็นหมอทายเสียงกา เป็นหมอทายอายุ เป็นหมอเสกกันลูกศร เป็นหมอทายเสียงสัตว์ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเป็นต้น อีกประการหนึ่งเดรัจฉานวิชานั้นเป็นวิชาอาคมที่ว่าด้วยการจำแรงแปลงกายเป็นสัตว์และมักจะเรียกสิ่งมีชีวิตอื่นที่ไม่ใช่คนหรือมนุษย์ว่าสัตว์เดรัจฉาน เดรัจฉานวิชาคือวิชาที่มนุษย์ผู้ไม่รู้ร่ำเรียนมาแล้วใช้วิชาที่เกี่ยวข้องกับสัตว์มาประดับที่ตน ความจริงที่ศาสดาผู้เป็นสัมมาสัมพุทธบัญญัติคืออะไรที่พระองค์มิได้บัญญัติไว้ซึ่งความไม่รู้นั้นจะเป็นเหตุให้เขาตกลงจมอยู่ในมิจฉาทิฏฐิว่ากรรมหรือทุกข์สุขเกิดจากผู้อื่นบันดาลอันจะทำให้เขาทั้งหลายไม่สามารถสมหวังในสิ่งที่เขาตั้งความปรารถนาไว้ได้ซึ่งคติของผู้ที่ยังมีความเห็นผิดคือนรกคือกำเนิดเดรัจฉานดังนั้นผู้ต้องการความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่เขาปรารถนาในทางโลกหรือต้องการหวังการเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้จริงในทางธรรมจะได้เลือกได้เดินตามตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะผู้รู้แจ้งเป็นพระสัพพัญญูหรือศรัทธาเดินตามความเห็นและการบัญญัติในคำแต่งใหม่ หรือของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นซึ่งเขาเหล่านั้นต้องสร้างศรัทธาของตนเองด้วยกำลังอินทรีย์อ่อนแก่หรือธุลีในดวงตาที่มากหรือน้อยตามเหตุปัจจัยด้วยเหตุนี้ได้กระทำมาแล้วนี้ ได้ศึกษาได้นำไปปฏิบัติพึงสำเร็จสมหวังพบความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตได้จริงในทางโลกและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลยังพระนิพพานสมหวังความปรารถนาที่ได้สร้างมาอย่างดีแล้วเทินขอให้ทุกท่านมีความสุขจากใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเดรัจฉานวิชาให้มากและก็เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาคมให้มากเราจะได้ปรับมาใช้ได้อย่างถูกต้องโดยไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ว่าใครถูกใครผิดแล้วฟังคำดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะได้เจริญรอยตามพระพุทธองค์ได้อย่างถูกต้องและถูกทาง บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิตอย่าลืมกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ